มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ห้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองบอกความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนมากมาย จึงเสด็จขึ้นบนภูเขา เมื่อประทับแล้ว บรรดาศิษย์เข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มต้นสั่งสอนว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก ผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะเขา จะอิ่ม ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับพระเมตตา ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุข เพราะเขา จะได้เห็นพระเจ้า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะ อาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุข เมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิด เพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้น ยิ่งใหญ่นัก คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ เราจะเห็นได้ว่า วันนี้พระเยซูเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นประชาชน มากมาย ติดตามพระองค์ ในยุคนั้นพระองค์เป็นที่กล่าวขวัญของคนทั้งเมือง ใครต่อใครก็ล้วนที่อยากเห็นพระองค์ เพราะฉะนั้นบรรดาศิษย์ของพระองค์บรรดาสาวกของพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ที่เรียกว่าใกล้ชิดที่สุดของบุคคลยอดนิยมผู้นี้ ก็คงไม่แคล้ว ไม่แคล้วที่จะรู้สึกตัวเองสำคัญ ยิ่งถือตัว เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ การได้อยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้า การที่ได้อยู่กับพระเยซูไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขา มีหน้ามีตาครับ หากแต่ยังเป็นโอกาสทองที่จะได้รับเงินและอำนาจด้วย วันนี้ประชาชนมาชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก่อนที่พระเยซูเจ้าจะตรัสกับพวกเขาพระองค์ก็เรียกบรรดาศิษย์ของพระองค์ปลีกตัวออกมา และเตือนพวกเขาว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุข เมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิดเพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้น ยิ่งใหญ่นัก วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเตือนบรรดาศิษย์ของพระองค์ เตือนถึงการทดลองที่พวกเขาจะต้องเผชิญ เผชิญในฐานะผู้ร่วมงานของพระองค์ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่าอย่าคาดหวังชื่อเสียงหรือทรัพย์สินเงินทอง แต่จงคาดหวังว่าจะได้พบความทุกโศกความหิวโหย และการกดขี่ข่มเหง อย่างไรก็ตามครับพระองค์ ทรงยืนยันแก่บรรดาศิษย์ของพระองค์ว่า พวกเขาจะได้รับบำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน แม้อาจไม่ใช่ชีวิตนี้ ในชีวิตของเราคุณผู้ฟังครับอาจมีหลายครั้ง ที่การติดตามพระเยซูเจ้าทำให้เรา เป็นที่ชื่นชอบของบุคคลรอบข้างเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลอื่น หากเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวาจาของพระเยซูเจ้าโดยเฉพาะจากบทพระวรสารนี้ เราจะพบว่าตัวของเรากำลังใช้พระวาจาของพระองค์เพียงเพื่อประโยชน์สุขส่วนตัว วันนี้พระองค์ทรงเริ่มเทศสอน คำเทศสอนของพระองค์เป็นคำที่ดูเหมือนกับขัดแย้งกัน แต่วิถีการดำเนินชีวิตแบบที่พระเจ้าทรงพระประสงค์ ก็มักจะผิดกับฝ่ายโลก หากเราต้องการอยู่เพื่อพระเจ้า เราต้องพร้อมพร้อมที่จะกล่าวหรือทำสิ่งที่ดูแปลกประหลาดสำหรับโลก เราต้องเต็มใจ ที่จะสละในขณะที่คนอื่นมุ่งแต่จะได้ รักเมื่อคนอื่นเกลียดชัง ช่วยเหลือ เมื่อคนอื่นๆกระทำทารุณกรรม ทำเช่นนี้แล้ววันหนึ่งเราจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะที่คนอื่นๆจบลงด้วยการไม่มีอะไรเลย วันนี้พระเยซูเจ้าได้ชี้แนะวิธีที่จะเข้าใจถึงความสุขที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเทศสอนบนภูเขานี้อย่างน้อยที่สุดสี่วิธี วิธีแรกเป็นหลักจริยธรรมสำหรับบรรดาศิษย์ และเป็นมาตรฐานความประพฤติสำหรับคริสตชนทั้งปวง ประการที่สองแยกความแตกต่างระหว่างคุณค่าของอาณาจักรสวรรค์ และคุณค่าฝ่ายโลก อาณาจักรสวรรค์นั้นเป็นเรื่องนิรันดร ส่วนอาณาจักรฝ่ายโลกไม่เที่ยงแท้ ประการที่สามแยกความแตกต่างระหว่างความเชื่อผิวเผินของ ชาวฟาริสีกับความเชื่อที่แท้จริง ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการให้เรามี ตลอดจนประการสุดท้าย แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่พระวรสารเดิม สิ่งที่พระคัมภีร์เดิมคาดหวังจะสำเร็จได้ ในอาณาจักรใหม่นี้ เราไม่สามารถเลือกหลักคำสอนเรื่องความสุขนี้ไปใช้เพียงบางข้อ อันไหนชอบก็รับมาอันไหนไม่ชอบก็ไม่เอา หากแต่เราต้องรับครบหมด หลักคำสอนนี้ ทำให้เราทราบว่าเราควรประพฤติตนอย่างไรในฐานะศิษย์ของพระคริสต์เจ้า บทพระวรสารวันนี้เป็นหลักคำสอนเรื่องของความสุขซึ่งในแต่ละข้อ บอกให้เราทราบว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นสุขหรืออาจแปลอีกอย่างว่าได้รับพระพร ซึ่งมีความหมายกว้างกว้างแค่เป็นสุข มีความเป็นนัยยะว่าคนที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านั้น อยู่ในภาวะที่ดีและน่าอิจฉา เพราะฉะนั้นคำสอนนี้ไม่ได้สัญญาเราว่า จะให้เราหัวเราะสนุกสนานเบิกบานใจ หรือเจริญรุ่งเรืองฝ่ายโลก สำหรับพระเยซูเจ้าเป็นสุข หมายความว่า ได้มีความหวัง และความสุขซึ่งไม่ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอก ไม่ว่าจะเสียอะไรไปบ้าง ไม่ว่าจะสูญเสียอะไรไปบ้าง บทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนติดตามพระองค์ แล้วเราจะได้พบกับความหวังและความชื่นชมยินดีซึ่งเป็นความสุข แบบล้ำลึกที่สุด คุณผู้ฟังครับหลักคำสอนเรื่องความสุขในแต่ละข้อจากบทพระวรสารวันนี้ บอกให้เราทราบว่า ทำอย่างไรจึงจะเป็นสุข คุณผู้ฟังครับการที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงประกาศว่าพระอาณาจักรสวรรค์ใกล้มาแล้ว ย่อมทำให้ประชาชนถามว่า แล้วฉันล่ะมีคุณสมบัติที่จะเข้าในแผ่นดิน ในพระอาณาจักรของพระเจ้าเพียงไร วันนี้พระเยซูเจ้าก็ตรัสว่าอาณาจักรของพระเจ้านั้นมีระบบที่แตกต่างจากอาณาจักรของโลก ในอาณาจักรสวรรค์ความมั่งคั่ง ฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจไม่สำคัญ ประชากรในอาณาจักรสวรรค์เสาะหาพระพรและผลประโยชน์ที่แตกต่างออกไป เขามีทัศนคติที่แตกต่างออกไป ทัศนคติของเราลอกเลียนมาจากความเห็นแก่ตัวยิงจองหองกระหายอำนาจฝ่ายโลกใช่หรือไม่ หรือสะท้อนความถ่อมใจ และการเสียสละ ขององค์พระเยซูผู้เป็นกษัตริย์ ของชาวเรา วันนี้พระเยซูตรัสสอนเราว่าเมื่อเราถูกข่มเหง ก็จงชื่นชมยินดี การกดขี่ข่มเหงอาจก่อให้เกิดผลดี เพราะประการแรก ทำให้เราเลิกมองบำเหน็จรางวัลฝ่ายโลก ประการที่สองทำให้เราขจัดความเชื่ออย่างผิวเผินเสียสิ้นไป ประการที่สามส่งเสริมความเชื่อของผู้ที่อดทนยืนหยัด และประการสุดท้าย ท่าทีของเรา เมื่อฝ่าฟันการกดขี่ข่มเหงเป็นแบบอย่างให้คนอื่น คนอื่นที่มาทีหลัง เรารู้สึกได้รับกำลังใจที่ได้รับทราบว่า ในอดีตบรรดาประกาศก และคนสำคัญสำคัญของพระเจ้าก็ถูกกดขี่ข่มเหงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอลียา เยเรมีหรือดาเนียล การที่เราถูกกดขี่ข่มเหง ก็เป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เราเป็นคนซื่อสัตย์ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ก็จะไม่มีใครสนใจ ในอนาคตพระเจ้าจะปูนบำเหน็จรางวัลแก่ผู้ที่ซื่อสัตย์ โดยรับเขาเข้าในอาณาจักรสวรรค์ อาณาจักรของพระองค์ซึ่ง ที่นั่นจะไม่มีการกดขี่ข่มเหงอีกต่อไป ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุขเมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิด เพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้น ยิ่งใหญ่นัก ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ
เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ ยากจน สู้ทนจนได้ราชัยสวรรค์นิรันดร์ เป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรม เขาจะอิ่มหนำสุขล้นในแดนเทวา เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ อ่อนโยน เขาจะได้เป็นเจ้าของแผ่นดินสัญญา เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ กรุณา ด้วยว่าจะได้ความเมตตาตอบแทน เป็นบุญ แก่ผู้มีใจ รัก เขา นั้นจะได้ชื่อว่าบุตรพระเจ้า เป็นบุญ แก่ผู้ มีใจ บริสุทธิ์ เขา จะได้ชัยชมจากพระพระองค์ เป็นบุญของผู้ที่มีใจทุกข์ระทม ตรอมตรมเขาจะได้รับสิ่งความบรรเทา เป็นบุญของผู้ที่ถูกเบียดเบียนเพราะความชอบธรรม รางวัล ของเขาก็คือสวรรค์ เป็นบุญญา แก่ผู้ทุกข์ร้อนเราเรา เบา เน็ตในสวรรค์ ใหญ่ยิ่งงาม เป็นบุญญา เป็นบุญญา ใคร ที่ทำดังนี้มีบุญญา